ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเหมียววิ่งแมนครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Fate/EXTELLA Link กันนะครับผม โอเค จาก คลิปที่แล้วผมเล่น Artoria Pendragon ไปแล้วใช่ไหม รอบนี้ ผมจะมาเล่น ตัวอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นพิเศษนะ อันนี้เรื่องนิดนึงไม่มีอะไรหรอก เหมือนจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราไม่สามารถจับตำแหน่งได้ เพราะว่ามีหมอกหนาเกินไป ใช่ เกมนี้มี mechanic หลายอย่างเลย โอเค มา เราก็ไปเลือกตัวกันดีกว่า โอเค แล้วนี้ผมจะมาเล่น Servant ตัวที่2นั่นก็คือ ทุกอย่างออกดีหมด หวยลงมาออกที่ Astolfo
やってやるか。
เฟรมบอยของเรานี่เอง โอเค เรามาดู Customize Servant กันนะครับผม Active Servant อ่ะ อย่างแรกเลย Active Servant ผมจะใช้เป็น Hippogriff Rush คือนางจะทำการ ไม่ใช่นางดิ เขาเนี่ยเขาใช่ ใช่ Astolfo ผู้ชาย ใช่ใช่ใช่อันนี้ใครใครก็รู้ Hippogriff Rush จะเป็นการ ให้ Astolfo อ่ะขี่ Hippogriff แล้วก็พุ่งไปข้างหน้า Power Up จะเป็นการเพิ่ม damage กับ Movement Speed Toss it a fall Toss it and fall คือเป็นการแช่แข็งศัตรู อยู่ภายในวงรอบของมัน แล้วก็ลาแบ็กลูน่าอันนี้จะเป็น skill ulti ส่วนตัวน่าเป็น skill ulti ของ ulti ขนาดเล็กของอันนี้ ของ Astolfo จะเป็นการเป่าแตรขนาดยักษ์ทำให้ศัตรู ติด slow ด้วย แล้วก็ เป็นโจมตีเป็นคลื่นด้วย อ่ะโอเค ส่วนผมจะใส่ไปทางด้าน skill ผมจะใส่ไปทางด้าน support 3อัน Attack 3อัน แล้วก็ Defense 3อัน ก็จะเป็น Bravery Spirit Arm จะเป็นทางด้านของไอ้นี่นะ จะเป็นทางด้านของdamage ส่วนเป็น Defensive ก็จะเป็น Anti Hero กับ Obstinate ส่วน Support จะเป็น Glow Glow Pyro Glow Growth Growth Per Growth Peroid Imperial Privilege สำหรับไรเดอร์ทั้งสองอันเลย ต่อไป มาอันนี้ Power System เอาไป ผม ต้องใช้อัพฮิปโปกิฟแล้ว โอเคสูงสุดแล้ว47ไป เราไปเล่น Astolfo กันดูซิว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ คาดว่าผมอาจจะเล่นครบทุกตัวเลยนะ แล้วก็จะ อัดเกมอื่นแล้ว ส่วน Support Troop ก็ใช้เหมือนเดิมก็คือจะเป็นการเคาน์เตอร์เมื่อกันถูกกับเคาน์เตอร์แล้วก็ ทำ damage หนักก็จะเป็นการสู้สวนไปอย่างรุนแรงโอเค ไปเรามาดูกันว่า Astolfo เป็นยังไง เทศกาล โอ้ภาพสวยทั้งนั้นนะฮะ Astolfo มาแล้ว ฟืบฟืบฟืบ ฟืบ
奇襲作戦の開始だよ。野郎ども、
เบรกมาด้วยไหม เบรกมาก็ไปปึ๊บ
敵さんはジャミングに隠れて俺らの防衛拠点を落とすつもりだ。
โอ้โอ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 โอ
ここは視界の確保から始めよう。
มาไม่ต้องมาชิบหายแล้วไม่ทัน
ジャミングの原因を取り除いてほしい。
อ่ะฮะ
それから防衛拠点を落とされたら撤退を余儀なくされる。
1 2 3 2นี่โอ้โห2 3 4โอเคเอา อุ้ยเชี่ยฮิปโปเกฟรัชนี่ไงฮิปโปเกฟแล้วคือเป็นการขี่ฮิปโปเกฟพุ่งไป ปึ๊บปึ๊บขอ power up หน่อย power up แน่ นี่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 จูเลียน ขอบคุณมากที่ช่วย นี่โอเคทีนี้ก็ นี่แช่แข็งไป ซัดซัดซัด 1 2 3 4ไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนโอ้ย1 2อ๋อ Shadow Archer เหรอ Shadow Archer แล้วไงนี่1 2 3ลาบูราน่า ลา ไม่ใช่ลาบูราน่าลาแบ็กลูน่าอ่ะ นี่ทิมหนึ่งทีซับซับซับ หมุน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 ไม่หนึ่งที ซัดซัดซัด หมุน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 มาอีกหนึ่งแล้วก็ฮิปโปกิฟรัช โอ้ยลอยลอยลอยก็โดนสวนหนักครับพี่น้อง ไป โอ้ย โอเค
加勢サンキュー。
ขอบคุณนะ
いい戦いぶりだったぜ。
เป็นการต่อสู้ที่ดีมากเลย โอเคไม่เป็นไรจูเลียน เรามาช่วยตลอด อ่ะ ดูสิ ใครมาหา
よく戦ってくれました。
Shadow Archer อีกแล้ว
共に戦いましょう。
อุ้ยชิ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองสาม นี่ พีไป อีโฟกิฟลัช ตายไปอีกหนึ่งครับพี่น้อง เออ
助かりました。この恩はいずれ必ず。
อ่าฮะ อ่ะกาเวนมา กาเวนมาช่วยกาเวนเรียบร้อย ไป เออ
上ブランドだ。
อ่าเออ
嫌な感じ。
นี่
最初に倒しておこうよ。そりゃ。
โอเค ปึ๊บปึ๊บ ถ้ามันเป็นหมอกอย่างเงี้ย ก็คือให้เรา ไปตามไอ้นี่ไปตามแมป โอ้โหเจอเหมือนจะเจอใครอยู่แถวนี้ โอ้โห อยู่กันเพียบเลย jammer นี่ไง Power up นี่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 
転んじゃ
แช่แข็งก่อนเลย นี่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  หมุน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 ไม่หนึ่งที
突撃。
Hippogriff Rush มานี่ มานี่ หนึ่งสองสามอีกหนึ่งที โอเค มาเอามึงก่อนเลย เออ พุ่งหนึ่งสองสามสี่หมุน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 ไม่หนึ่งทีเหลือใครเหลือใครเหลือ jammer ใช่ไหม jammer มา โดนโดนโดน ลาแบ็ก
魔敵よ。
ลูน่า เปิด
本気だからね。そりゃ。
成功っと。
เปิดแมป
半分ぐらい見えるようになったな。上出来上出来。
ทีนี้เดี๋ยว
領土が
หาที่ปลดปล่อยก่อนหาที่ปลดปล่อยหาที่ปลดปล่อยเวลา
へえ、敵もやるようだね。
ที่หาที่ปลดปล่อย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 
よろしい。
มา
これより攻撃を
ลาแบ็กลูน่า
応援の時間ですよ。
โดนว่ะเอ้ยทันอยู่ กิลดาเรส โอ้โหเวทมนต์เอลดิชมึงอีกแล้ว
マスターが直接狙われてる。
ชิปหายมาสเตอร์โดน
敵のキャスターを止めてくれ。
เล่นแล้ว แย่แล้ว
キャスターはジャミング領域の中だ。
Power up
先にジャミングを解除してくれ。
นี่นี่นี่โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
援護させていただきます。
หนึ่งสองสามสี่ มาฮิปโปกิฟรัช
まだ耐えられているけど、そう長くは持たないかもしれない。
นี่นี่นี่ แช่แข็งหนึ่งที นี่ไปหนึ่งทีมาโทษ มา ฮิปโปเก็บปลาจ้า แม่ง ใครมาโจมตี master กูไอ้เหี้ย ลาแบ็กลูน่า ยิบ โอเคไป ไปชน แล้วก็ขี่หา เรื่องต่ออีก2ตัว1 2 3นี่ ไม่นี่แม่งแตกตัวได้ยังไงไฮด้าเลยพวกเฮียนี่ นั่นนะ หมุนหมุนฟาดหนึ่งที จัดการก่อน นี่ โอเคไปนี้เหลือใคร โอเคเพิ่มผีโปเกมลัช นั่นแหละ ซับซับซับ ซับซับไปหนึ่งที มาโอเคเคลียร์แล้ว มายูดาเลส
領土が増えた。ハイタッチ。
มาเคลียร์กูหน่อยสิ โอเคมา install skill ปึ๊บ ชิบหายแล้ว master กูกำลังจะตายห่าแล้ว master กำลังจะตายห่า แย่แล้ว แล้วด่านแม่งโอ้โห มาไป พุ่งพุ่งปึ๊บ ย้ายที่ โอ้โหเอาอีกแล้ว นี่นี่นี่
いんだよな。
โอ้โห jammer jamming ทุกตัวอยู่นี่หมด งั้นก็เปิดเฮ้ยเชี่ยละ
まだまだ。
power up เปิดโหมด
転んじゃえ。
แช่แข็งหนึ่งที แล้วก็ลาแบ็กลูน่า นี่ไง jammer หายเกลี้ยง อันนี้สบายหน่อยละ ไอ้เหี้ยไอ้กิลดาเลส พ่นปูดหนึ่งที ฮะอะไร เฮียปืนใหญ่ประจำบานไอ้ส้นตีน <laughs> มาอีกแล้วโอ้โห เกลียดเหลือเกินปืนใหญ่ประจำบาน หมุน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 ไปหนึ่งที แล้ว อีโอ้แม่ง จะทำสาวน้อยได้ยังไงล่ะเฮ้ย ไอ้พวกบ้า ตายหนึ่งอ่ะเหลืออะไร โอเค โอเค
そっちはさすがだな。
รีบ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 ไปรีบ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 ไป
その調子でさっさと片付けてくれよ。
ええ、調子いいじゃねえか。俺も続きますかね。
มา ไม่ต้องครับ โอเคครับอุ้ยชิบหายแล้วโอ้โห แม่ง Archer เป็น Shadow Archer แล้วมึงคิดว่ามึงเจ๋งหรือไงเปิด power up นี่นี่นี่ หมุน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 ไปหนึ่งที แล้วก็ Hippogriff Rush ไม่ต้องแล้วกูฟันนี่แหละเอาให้มึงตายก่อน นี่ไงหนึ่งที มาแล้วนะ นี่ก็ ลาแบ็กลูน่า โอเค 1 2 3 หมดนี่ โอ้เดี๋ยวเหลือตัวไหนวะตัวนี้เหลือตัวนี้อุ้ยชิต
まだまだ突撃。
ฮิปโปกิฟลัดไปก่อน ฮะ นี่ตรงนี้
食らっちゃえ。
ร่วงเป็นมะม่วงเลย ก่อน ไปจัดการในกิลเดเลสก่อน
領土の制圧。
ขึ้นนี่ เลี้ยวมานี่ปึ๊บ มาแล้ว กิลเดเลส เจ้าแห่งเอลดริช นี่อยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว นี่ โอ้ฟันอีกแล้ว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  โอเค power up ซัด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 
転んじゃえ。
แค่แข็งหนึ่งที ซัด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  อืมอืมอืม อืมพุ่ง
本気は本気だからね。
ลาแบ็กลูน่าโอเค แล้วก็
足元注意。
แช่อีกหนึ่งที แล้วก็สวยๆ
全開でいくよ。
ราแบ็กลูน่า
防衛に成功しました。
โอเคเหลือหน่อยละ
おう、気持ちよく終わったぜ。そっちの調子はどうだい？
โอ้โหเชี่ย โอ้ยเชี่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 ย
負けないぞ。
นี่นี่ โอ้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 ยนี่นี่ นี่ โอ้ยเชี่ยละ
まだ。
ไว้จบ โอเคเหลือแผนที่สุดท้ายแล้ว
悪趣味な触手がやっと消えたな。
เหลือตรงนั้น เดรกอยู่นั่น
制圧できたようですね。さすがです。
นี่เอาละ เดรกอยู่ตรงนั้นนะใช่ไหม ไปมาเคลียร์หน่อยเดรก
まだ
覚悟はいいかい？ここからは略奪の
Pirate on Pirate on God of Hope Francis Drake นี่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  Power up มานี่นี่นี่
ワイルドハントの始まりだ。
มา วันวันวัน ต้านงั้น ต้านมันไปนี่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  แช่แข็งไหมจัดการในพวกลูกกระจอกก่อน ไปไหนไปไหน
楽しませてくれるね。
นี่ นี่
いいよ。
หมุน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  โอ้ยเชียร์ละ นี่ เคลียร์ก่อนขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนี่ก็ย้ายมาทางนี้ ซัดซัด ซัดโอ้ย โอเค มา มาคุยกันนี่
こいつはやばいね。
Power up
足元注意。突撃。
มา นี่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 
私の
ซับซับซับ
仕留めてやるよ。ここまで追い詰めるとはね。
หนีได้ใช่ไหม
報酬に特大の花火を見せてあげるよ。
โอเคหนีไปก่อน มา
ここは体勢を立て直すよ。首を
มา ยึดหมดครบทุกที่
ま、なんとかなってよかったぜ。よし、これで完了だ。遠距離攻撃の脅威は去った。
โอ้ย ดูสิบอสจะโผล่จากไหน
パーフェクトだね。
โอ้โห
しぶといね。奇襲策も尽きちまったよ。
ชิบหายละ
こうなったら総力戦だ。全軍突撃。
มา
敵も自利品らしい。
ไปก็ได้เว้ย
ここが踏ん張りどころだ。
Shadow Archer
よし。
ปึ๊บ โหไม้ เพียบเลย นี่นี่นี่ หมุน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 ไม่หนึ่งที่ซับซับโอ้ไอเชียละเวนะโอ้โห ไม่ไหวแล้วจ้า มาให้ดูโฮกุหน่อยสิ มาเลย ปึ๊บ อันไม้ตายของ เขาก็คือ พุ่ง ฮิปโปกิฟ ดิ่งลงมา โอ้โห อือหืออือหือ โอ้โห แม่ นี่ สาวดุ้น <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะที่นางเป็นสาวดุ้นอ่ะ อันนี้เรื่องจริง ไม่ได้แกล้งไป ไป
お、防衛成功ですかい。
โอเค
防御は最大の攻撃ってね。
โอเค มา เดี๋ยวไปช่วยละ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ มา มา โซนที่2 โอ้โห สู้มันเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว อุ้ย ชิบะ นี่ ซัด หมุน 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 หมุนไปที นี่ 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 หมุน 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 หมุนไม่ มา นิดนึง นี่ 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 มา ล่วงไปหนึ่ง
あんたも私に続きな。
โอเค มา
オーケー、出撃しよう。
นี่ หมุน หมุนไปหนึ่งที มา
囚兵なのに前に出てくるとか。
อืม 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 อืม
ほーら、戻ってきたよ。
โอ้โห เอมิยาชิโร่มาอีก โอ้ ตายห่าแล้ว อืม มา
助かりました。この恩はいずれ必ず。
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง มาแล้ว เอมิยาชิโร่ มาในชุด <laughs> นักธนูเลย มา
手早く片付けるとしよう。
เนมเลดใช่ไหม มา เป่าเรียกเอาชัยก่อนเลย นี่ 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 ลาแบ็ก ลูน่า ไป โอเค power up ก่อนมา มา ไอเมียชิโร่ตัวปลอม ไปเลยหนึ่งที โอเค พุ่งไป พุ่งไป ซัด ซัด หมุนไป ซัด ซัด ซัดไปหนึ่งที สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไปอีกหนึ่งที ลาแม็ก ลูน่าหนึ่งที แช่อีกหนึ่ง เฮ้ย เชียร์ละ เชียร์แม่งได้ แบ็คลูน่า อ่ะ
負けないぞ。
นี่นี่ นี่
足元注意。
แช่แข็งหนึ่งทีแม่งไม่ อุ้ยเชี่ยโดน เวลาซัดซัดซัด
飛んでけ。突撃。
ไป
私の負けだ。
อืม
防衛成功ですか。
โอ้แม่ง
防御は最大の攻撃ってね。
อ่ะขอใช้หน่อยแล้วกัน teleport โอ้ยตรงนี้แหละมา teleport ไปตรงนี้ ด่วนเลยด่วนด่วน น้ำมาเพียบเลย ไปไหนมึงอะเด็กมานี่กูอยู่นี่ มาปะดาบมากูหน่อยปืนกระดาบอะไรเจ๋งกว่า นี่ไปมา
楽しませてくれる
นี่นี่
いいよ。
นี่นี่
真っ向勝負といこう。
นี่ หมุนหมุนหมุนไม่หนึ่งทีมา
突撃。
ทีไป โอ้ยมา
まだまだ。
แบ็คลูน่า
やるじゃないか。私の砲弾すべてつぎ込んで仕留めてやるよ。風に乗るよ。
อืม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 
ここまで追い詰めるとはね。
อืม อืมมา
報酬に特大の花火を見せてあげるよ。
ปาไปหนึ่งทีมา พุ่งไปพุ่งชนไป
負けちまったかい。ああ、みっともない様見せちまったね。
敵は全滅だぜ。
มา
敵将は一体誰なんだ。
จบ ดูสิ บอสเป็นใครดูสิ
救援成功したか。間に合ったみてえだな。
เป็นลิโป้ฮะ บอส
令呪をもって命ずる。
โอเคมา อีกรอบหนึ่ง อันนี้ไปด้านบนเลย
かけろライガー。
มาแล้วขุนศึกลิโป้ครับพี่น้อง ลิโป้ไฟเจียงโอ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหโอ้โหเชี่ยละเชี่ยละโอ้โห
ライガー頼むぞ。
มา power up ลาแบ็กลูน่า
足元注意。
แช่แข็งไปอีกหนึ่งที นี่มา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  มา
くらっちゃ
ลาแบ็ก ลูน่า นี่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  ปึ๊บ
魔敵よ。
ลาแบ็กลูน่าอีกหนึ่งที สิ ไง นี่ โอ้ยังจะสับอีกเหรอวะเนี่ย
行くよ。
นี่หนึ่งที ปึ๊บ
足元注意。
แช่โอ้ยเชียละไม่มาสวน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 สวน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  สวน มาอ่ะสวนกูก็สวน มั่ง ลาแบ็กลูน่าโอ้โหแล้วแม่งถึก power up
転んじゃえ。
มา พุ่งไปแล้วก็สับ มาสับคนละทีสองทีร่วมด้วยช่วยกัน เดี๋ยวจะลาแบ็กลูน่า อีกทีหนึ่ง
全開でいくよ。
ลาแบ็กลูน่าดักไปเลย แล้วก็เปิดโฮกุใหญ่เลยมา หมดละ
任せて。
มา
シャルルマーニが十二勇士アストルフォ。いざ尋常に勝負。
นี่ไง ถล่มลงไป ไม่ใช่พาลาดินขี่มังกรนะพาลาดินขี่ฮิปโปกิฟ นี่ เอาไปเป็นปก <laughs> โอ้โห <coughs> มันว่ะ <laughs> ลาแบ็กลูน่ากันเป็นว่าเล่นเลย <coughs> นี่ ปึ๊บ
お見事。
EX ครบหมดทุกอัน
すごいな。本当に一騎当千だ。
เบเวอรี่โอ้ยได้ขั้นสองได้
お疲れ様です、ご主人様。
อ่าฮะ
さすが私の真似。大したもんだね。素晴らしい活躍。
見事なり。
แล้วก็ได้ชุดเดรก ใหม่แล้วโอเค โอเคสำหรับวันนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า